รู้สึกอีกที จิ๊กซอว์ที่สมบูรณ์แบบก็ถูกจัดเรียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นเรื่องราวของการสร้างความมั่นใจกับทุกๆคนว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะจัดเรียงในจิ๊กซอว์ให้ชีวิตเราสมบูรณ์แบบ ทุกคนล้วนต้องการให้ตัวเองมีความเป็น complete of life นั่นก็คือว่าชีวิตนะคะที่มันกระจัดกระจาย แล้วเราจัดเรียงทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความปรารถนาต่อชีวิตที่นะคะดีงามของเรา เมื่อเรากระทำนะคะด้วยพลังบวกต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่มีวันจบ สุดท้ายเรื่องราวความสมบูรณ์มันก็จะเข้ามา เรื่องร้ายๆในชีวิตมันก็จะหมดไป เปรียบเสมือนว่าเราหมั่นชำระจิตทำความสะอาดจิตของเราอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายความมัวหมองมันก็หมดไปเหลือนะคะเพียงแค่ความเป็นจิตดั้งเดิมที่บริสุทธิ์ของคุณแต่ละคนและนั่นแหละค่ะ มันเป็นการนะคะได้ ผ่านบททดสอบบนโลกนี้ด้วยการสะเทือนสั่นสะเทือนในความปิติและยินดีของตัวเองนะคะที่ตัวเองสามารถทำให้ตัวเองบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายของตัวเองได้ในท้ายที่สุดจากความเพียรของคุณเอง ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเดินทางสายพลังบวก นั่นเป็นวิธีการที่คุณนะคะกำลังชำระจิตของคุณให้บริสุทธิ์กลับไปเป็นนะคะเรื่องราวที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณนั่นเองค่ะ